กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงกำลังสิเดินทางไปบ้าน คุณแม่พยอมครับท่านผู้ชมเนาะคุณแม่พยอมเนี่ยเป็นฝันดีฝันแม่นอีกท่านหนึ่งครับท่านผู้ชม ผมยินข่าวว่าฝันเห็นคนตายไม่ยิ่งตายสองศพครับท่านผู้ชม ตายสองศพเนาะครับเนาะ จักสิแปลเป็นเลขแนวใดเพิ่นว่า คันถ้าแปลเป็นเลขนี่ก็สิแปลให้สามตัวกับสองตัวเด็ดๆเพิ่นว่าครับท่านผู้ชม แต่งวดที่ผ่านมานี่ก็ฝันดีก็มีโชค ก็ได้เล็กน้อยเพิ่นว่างวดนี้บ่พลาดครับสามตัวเด็ดๆครับกับแม่พยอมเนาะครับเนาะ ไปรับชมรับฟังกันครับ กับสวัสดีครับคุณแม่พยอมสวัสดีครับผมครับผมสาธุสาธุเนาะครับ
จ้าจ้าจ้าหวัดดีลูกหวัดดีหวัดดี คุณรักษาลูก
ครับผมอันคุณแม่พยอมครับอันฝันเป็นจังไดเนาะงวดวันที่หนึ่งสิงหานี่เว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับคุณแม่
โอ้ยวันวันที่หนึ่งเนี่ยสิงหานี่แม่ก็ฝันอยู่ดอกลูกเมื่อคืนนี่ แต่ว่าแม่ให้แม่เท่าความหลังงวดบางหันก็เนาะลูก
ครับครับครับ
แม่มันมันมันคาใจนะอยาก
ครับ
ขอโทษขออภัยอัน เอฟ ซี ของลูกเด้อที่แม่บ่ได้อันลงอัน ออกให้เบิ่งน่ะนะ
โอ้งวดมาหันเนาะ
งวดบางหันแม่แม่แม่บ่ได้ลงพอดีแม่ก็ติดธุระนี่ล่ะ
ครับ
แม่แม่ฝันเห็นคักๆเลยล่ะงวดบางหัน
ครับ
เออ อันว่าบุญบาปแม่ก็ได้ดอกยี่สิบบาทลูก
ครับ
อันฝันฝันว่าย่าน่ะเราเสียไปได้สามสี่เดือนแล้วล่ะ
ย่าเสีย
ย่าย่าน่ะเราเสียเสียไปได้สามสี่เดือนน่ะแม่ของแฟนนี่ล่ะบ้านบ้านหลังใหญ่น่ะ
ครับครับครับ ครับ
บัดนี้คือแม่สิไปร้านค้าน่ะนะ
ครับ
บัดนี้เราก็ยืนยืนอยู่เราก็กำเงินนี่กำกำข้างขวานี่ล่ะมันเป็นแบงค์ร้อยที่แม่แนมเบิ่ง
ครับ
แล้วบอกว่ามึงสิไปหยังสิไปร้านค้าแม่วาจั่งสิอันให้ฝากซื้อแนวมาให้กูกินแน่แล้ววาจั่งสิ
ครับ
เออเออเดี๋ยวสิสิไปเอาเงินบัดคือประตูข้างนั้นมันปิดแม่ก็เข้าบ่ได้แม่ก็อ้อมมา อ้อมมาบัดนี้อั่น หลานผัดเอิ้นแม่ผัดสะดุ้งหูเมื่อ บัดนี้โอ๊ยก็เลยนั่นล่ะแม่ก็เลยฝันแต่ว่า แม่ฝันจังซั่นบัดนี้ แม่ก็มาคิดเบิ่งเราก็ยืนอยู่เรือนเราล่ะอยู่อยู่ระเบียงของเราที่เคยอยู่
ครับ
บ้านเลขที่เราก็สามศูนย์ห้าลูกเอ้ย
ครับ
แม่ก็เสียแม่ก็ซื้ออยู่สามศูนย์ห้า บัดนี้เงินเรากำอยู่ในมือขวาเรานั่นก็แบ่งร้อย เพราะว่ามันออกเต็มๆบ้านเลขที่แม่ก็หนึ่งศูนย์ห้านี่ติแต่ว่ามันเออมันตรงกันแบบ
ครับตรงกัน <laughs>
นี่ล่ะเขาว่าบุญมีแต่กำบังเนาะแม่ก็เออ
โอ้ย บุญมีแต่กำบังเนาะคุณแม่
แต่ว่า แม่ก็โอ้ยแม่ก็เสียใจอยู่ นั่นล่ะงวดงวดที่ผ่านมาแม่ก็ฝันจังซั่นล่ะแต่พอได้
ครับก็ได้ละยี่สิบบาท
เออเออซื้อที่สิบบาทลูกเอ้ย
โอ้ยแสดงความดีใจนำครับ
เออให้หัวเออให้หัวในถอนมันอดบ่ได้เนาะอืมวาสนามันได้ส่ำนั้นล่ะลูกอืม
<laughs> ครับผม ครับเดี๋ยวดวงกับเปิดก็มาครับผม
ก็บ่ได้เออก็บ่ได้คิดอีหยังมากมายดอกมันก็คือ ผ่านงวดที่ผ่านมาว่าซั่นล่ะขอโทษ
ครับก็มีได้มีเสียธรรมดาเนาะครับคุณแม่มีเข้ามีหลุดครับ
แม่น แม่นอยู่จ้ะบัดนี้เมื่อคืนนี่แม่ก็ฝันฝันอยู่ดอกเมื่อคืนก็ได้
เมื่อคืนนี้งวดวันที่หนึ่งสิงหานี่เนาะ
วันที่หนึ่งสิงหาเนี่ยล่ะแม่แม่แม่ฝันจังซี่เด้อเมื่อคืนแม่ฝันว่า
อ้าวครับผมท่านผู้ชมเอาแบบไหน
มีคนตาย มีคนตายบัดแม่ไปเบิ่งแล้วนี่มันเป็นแม่ยิงเป็นแม่ยิงนี่สองคนนอนตายเฮี้ยงกันอยู่เลยได
ครับ
เออนอนนอนตายอยู่เฮี้ยงกันเลยบัดนี้ คือจังญาติเพิ่นนั่นล่ะว่าสิเฮ็ดจั่งใดล่ะเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็เว้ากันน่ะนะ
ครับ
บัดเพิ่นก็ว่าเอาไปฝังติล่ะบัดนี้เอาไปฝังไผล่ะสิไปฝังทั้งสองคนพุ่นเพิ่นว่าจั่งซี้ตายกันมาตายนำพร้อมกันตายนำกันน้อเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ ครับ
บัดนี้อั่นแม่ก็จำได้ว่าบักบักนั้นมันเคยกินเหล้าอยู่บ้านหลังที่อันนั่นล่ะ
ครับ
มันก็ว่าอั่นจ้างหมอนั่นติล่ะไปฝังให้บัดก็เลยจ้างมัน
ครับ
บัดนี้อันมึงสิเอาอันหยังเราเรามันวาจั่งซี้บัดนี้ก็เออเราเรามันวาจั่งซี้บัดนี้เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิจัดการให้ดอกมันก็แบกบักจกก็เอาไปฝังพุ่นใด
สิเอาเหล้า ครับ
เอาไปฝังบัดนี้ก็ย่างมาบัดนี้ แม่ก็สิย่างไปเบิ่งโอ้ว่าสิไปอันบอกว่าอันไปสบายดีเด้ออิหยังประมาณนี้ล่ะแม่ผัดเออแม่แม่ผัดสะดุ้งตื่นแม่ก็ฮู้เมื่อเลยบัดนี้ก็เลยนี่ล่ะก็เลยว่าโอ๊ยอือคือคือฝันจังซี่เนาะบ่เคยฝันจังซี่น่ะนะว่ามันเห็นตายคู่น่ะนะ
โอ้ ไปดี ครับ ครับ
เออแม่ก็แม่ก็นั่งแปลของแม่อยู่ว่ามันเป็นเลขอิหยังเนาะตายคู่แม่ก็ว่าหนึ่งหกบ่หนึ่งหกนี่แหล้วคิดว่ากัน
ครับ
แต่ว่าสามตัวก็ว่า ตัวใดล่ะอันก็ว่าศูนย์สี่สี่บ่หรือหนึ่งสี่สี่นี่แหละแม่คิดว่าศูนย์สี่สี่ล่ะเพราะตายมันเป็นศูนย์เนาะ
อืม ตายศูนย์
ตายศูนย์นี่นี่ฝันเห็นยางวดที่แล้วนี่เราก็ตายอยู่นั่นมันก็ยังมีศูนย์น่ะนะ
ครับ ครับ
นี่ล่ะก็เลยก็คิดว่ามันต้องมีศูนย์อีกอยู่ดอกแต่มันสิ
แปลออกมาแล้วก็คือหนึ่งหกที่บ่ครับ
หนึ่งหกเนี่ยล่ะเลขเลขสองตัวแม่ว่า
หนึ่งหกกับอีหยังครับ
หนึ่งหกศูนย์สี่สี่นี่
หนึ่งหกกับศูนย์สี่สี่
แม่น
หนึ่งหกศูนย์สี่สี่
ถ้าแม่นสามตัวแม่ว่าศูนย์สี่สี่เพราะว่าไม่ยิ่งมันตายตายสองคนน่ะ
ศูนย์โอ้สี่สี่ โอ้ไม่ยิ่งตายบ่ครับ
ไม่ยิ่งตายคู่นั่น
โอ้ตายคู่
เออแม่ว่ามันสิเป็นเลขเบิ้ลบ่งวดนี่แม่ก็คิดอยู่แต่ว่าแม่ก็คิดได้ซ้ำนี่ล่ะ
ครับ
ก็คิดว่ามันก็ตัวนี้น่ะนะคิดว่ามันสิเป็นตัวนี้เพราะว่ามันสิเขาบ่แม่ก็บ่ฮู้คือกันแม่บ่แม่นอันนี้มันเป็นแค่ความคิดของแม่คิดว่า
ครับ ครับ เออ
มันเป็นเลขคู่
อาจสิหนึ่งหนึ่งก็ได้เด้เนาะ
แม่นเพราะว่ามันบ่เคยฝันจังซี่บ่เคยฝันเห็นคนตายคู่จังซี่
มียิงสองคน
มันเป็นแม่ยิงตายนำน่ะนะ
ครับ
แม่ฝันแม่จำได้หมดเลยเมื่อคืนจำแม่นเลย
ครับ ครับ
แต่ว่ามันนั่นล่ะก็เลยว่านี่ล่ะจังใดกันนี่ล่ะนี่ล่ะความฝันของแม่มันเป็นเท่านี้ล่ะลูกที่แม่ฝันนั่น
อืม ครับโอ้ย ขอบคุณคุณแม่
เออแม่ก็เสียใจอยู่ผ่านมาเนาะ
พยอม โอ้ยผมมาตามจะว่าโทรไปหาคุณแม่ว่าติดธุระไปข้างนอก
งวดที่แล้ว เออ นั่นล่ะนั่นล่ะแม่แม่ก็นั่นล่ะก็ยังว่าโอ้ยบัดเวลาสิได้แน่เนาะก็เลยว่านั่นล่ะ
ครับ โอ้ยครับผิดพลาดผิดพลาด ครับบ่เป็นหยังครับงวดนี้ล่ะครับเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะก็ว่าเบิ่งงวดต่อไปนี่ล่ะ
ครับ
ก็คิดว่ามันจังใดมันก็มีแน่นอนล่ะคิดแม่คิดว่านะแม่มั่นใจปานนั้นล่ะ
ครับ สี่ศูนย์สี่สี่กับหนึ่งหก
แม่น
หนึ่งหกนี่เป็นล่าง
แม่นคือสิเป็นลางหนึ่งหก
ศูนย์ สี่ศูนย์ก็ตัดเลนนำเนาะคุณแม่เนาะ
ตัดเลนตัดเลนนำคิดว่ามันสิมีเบิ้ลคิดว่ามันสิมีเบิ้ลหนึ่งใจกูนี่จั่งใดก็มีเบิ้ลแม่คิดว่างวดหน้านี่นะ
อืม ครับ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  อืม ครับ
เพราะว่าบ่เคยฝันจังซี่จักเทื่อใดที่ฝันมาบ่เคยฝันเห็นคนตายแบบนี้
ครับ ครับ
ตายนอนเฮียงกันเลยไดลูก
ครับ
แม่เบิ่งนั่นแม่เบิ่งว่าตายน้อนเฮียงกันจนได้ยืนเบิ่งว่าซั่นเถาะ
โอ ครับ
แม่ฝันนั่น
โอ
นี่ล่ะแม่ก็ฝันจังซี่ล่ะ
้ จั่งซี้เนาะครับเนาะ
จ้า
ก็บ่ได้ฝันเห็นผีเห็นหยังเนาะ
บ่บ่บ่ได้ฝันเห็นเลยฝันเห็นแต่คนตายนี่ล่ะ
ฝันเห็นแต่คนตาย ครับผมโอ้ยคันถ้า เอฟ ซี แปลได้ตัวใดก็
อืม
คอมเมนต์มาบอกบ่าวแอมเราทงกับคุณแม่พยอมนำเด้อเนาะครับเนาะ
แม่น แม่นแม่ก็แปลบ่เป็นคือกันนั่นล่ะแม่แค่คิดคิดเอาจ้ะ
<laughs> ครับผมคอมเมนต์มาบอกนำแน่ครับ ครับผมโอ้ยก็ขอกราบขอบพระคุณคุณแม่พยอมได้หลายครับ
จ้ะ
ที่ให้ตัวเลขสามตัวสองตัว
จ้ะ
เอฟ ซี กับบ่าวแอมเราทง
จ้ะ
เอาไปเสี่ยงโชคงวดวันที่ หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะคุณแม่
จ้ะก็งวดงวดว่างหันนี่คันมันซื้อเป็นนะลูกคันมันได้ออกทั้งบนทั้งล่างเลยเด้ลูกเพราะว่าบ้านเลขที่ย่าอันเราเสียไปนั่นก็สามศูนย์ห้านะ
ครับโอ้ ครับ
อืมมันก็หาสามเนาะตัดเลนนั่นเลยนะโอ้เสียใจเออแม่นคือทั้งบนทั้งล่างนะวะ
ครับครับโอ้ยตัดเลนก็ถูกเบิด ครับ
โอ้เสียใจย้อนหลังอยู่นะวะเสียใจ
ดวงกำลังมาคุณแม่
ดวงกำลัง
งวดนี้ล่ะครับ
โอ้บ่มีดวง กันบ่ติดธุระเป๊ะเลยติ
ครับผม
ถือว่าให้ลูกฟังนี่ล่ะ
ครับโอ้ยครับขอบคุณคุณแม่พยอมได้หลายครับกราบสวัสดีครับกราบสวัสดีครับ
จ้า จ้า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  จ้าขอบคุณเด้อจ้าจ้าจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิจดตัวเลขของคุณแม่ไว้แคปหน้าจอครับท่านผู้ชม ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับเลขของคุณแม่พยอมครับ ฝันเห็นคนตายไม่ยิ่งตายสองคนครับท่านผู้ชมเนาะตายสองศพครับ เพิ่นแปลเป็นเลขให้กะศูนย์สี่สี่ศูนย์สี่สี่เพิ่นว่างวดนี้จังได๋ต้องมาเป่าเพิ่นว่าคุณแม่พยอมเพิ่นมั่นใจเนาะครับเนาะ เลขสองตัวนี่หนึ่งหกหนึ่งหกครับท่านผู้ชมเลขล่างสองตัวหนึ่งหก กะกลับหน้ากลับหลังกันเล่นตัดหน้าตัดหลังทั้งล่างทั้งบนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ครับท่านผู้ชม ขอให้มีโชคใหญ่กับคุณแม่พยอมครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไป วัดโคกกลมครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ